สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับติดซีรี่ย์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ติดซีรี่ย์จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่อง Yong Pal หมอเถื่อนแห่งโลกอธรรม ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรตติ้งสูงมากๆ เพราะเป็นซีรีส์ที่กระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนให้ผู้ชมเนี่ยได้ตื่นเต้นตลอดเวลาเลย Yong Pal เป็นหมอศัลยแพทย์หนุ่มที่มีหนี้สินติดตัว เพราะการรักษาน้องสาวที่ป่วยจากความผิดพลาดในวัยเด็กของเขา เขาจึงต้องพยายามหาเงินก้อนโตมารักษาน้อง ด้วยการเข้าไปเป็นหมอเถื่อนนั่นเองค่ะ ยังไงเราไปเริ่มดูรีวิวกันเลยดีกว่านะ มาเริ่มที่เนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องราวของ Yong Pal หรือคิมแทฮยอน แพทย์หนุ่มที่มีหนี้สินติดตัว เขาคนนี้แอบลักลอบทำงานผิดกฎหมายด้วยการรักษามาเฟียและปกปิดตำรวจ แม้เขาจะเป็นคนที่มีฝีมือดี แต่พอหนี้สินทำให้เขาต้องการเงินตลอดเวลา จนเมื่อเขาได้ไปสู่ชั้น 12 ของโรงพยาบาลที่รักษาแต่คนมีเงินเท่านั้น เขาได้พาตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับฮันยอจิน ฮันยอจินเป็นทายาทโรงพยาบาลที่พระเอกทำงานอยู่ ถูกพี่ชายต่างมารดาของเธอเนี่ยใช้ยาจนทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา แต่เธอสามารถรับรู้เรื่องราวภายนอกได้ และสิ่งที่พี่ชายของเธอทำนั้นเนี่ยมันทำให้เธอหวังที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อทำลายแล้วก็แก้แค้นทุกคน จนวันหนึ่งโอกาสของเธอก็มาถึง เธอได้ตื่นขึ้นมาชั่วคราว เธอจึงเสนอเงินให้กับคิมแทยอนเป็นจำนวนมาก มาพอที่เขาเนี่ยจะใช้ช่วยชีวิตน้องสาวได้ แต่แลกกับการที่พระเอกจะต้องทำให้เธอตื่นและพาเธอออกจากชั้น 12 นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเอกเนี่ยต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับนางเอก และทำให้ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็เจออันตรายต่างๆนานา แต่แล้วความรักก็ก่อตัวขึ้น เมื่อเขาได้ตกหลุมรักเธออย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยค่ะ มาพูดถึงตัวบทกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ที่เราก็ต้องบอกเลยว่า สามารถนำเสนอในมุมมองที่แตกต่างจากซีรีส์การแพทย์เรื่องอื่นๆที่เราเคยดูมานะคะ แต่ให้พูดจริงๆแล้วตัวบทเนี่ยก็ยังสเปะสปะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุมโทนเรื่องตามหัวข้อไม่อยู่เลย ออกทะเลไปไกลอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะ และในบางช่วงของซีรีส์นะคะ ประมาณตอนกลางๆเรื่องจนถึงท้ายเรื่อง จะมีการย้อน flashback เนี่ยเยอะไปนิดนึง ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเรื่องหลักสักเท่าไหร่เลย นี่ก็ทำให้การดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างไวเนี่ยกลับมาช้า ตอนจบก็มีหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะคะว่าตัดจบไวไป ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็แอบผิดหวังกับฉากจบเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าให้พูดรวมๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วครบรสชาติเลยนะคะ มีทั้งความสนุกความตื่นเต้นลุ้นระทึกแล้วก็ยังมีการซ่อนปมต่างๆไว้ให้คนดูเนี่ยได้สงสัยแล้วก็ชวนติดตามนะคะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อ มาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ถึงเราจะบอกว่าตัวบทเนี่ยออกจะสเปะสปะไปหน่อย หรือว่าตัดจบไวเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่า เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จเกินคาดของเกาหลีใต้เลย ด้วยเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่บทรักโรแมนติกเลยนะคะ ไม่ได้เอาใจสายฟินสายหวานแหวว ไม่ได้มีความสนุกสนานขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่ชอบแบบสายโหดความเข้มข้นของเนื้อเรื่องที่ดูแล้วไม่สะกิดใจให้หงุดหงิด เพราะมีความสมเหตุสมผลไม่ได้เพ้อฝันแบบแทบจะหาเหตุผลอะไรไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าต้องชอบซีรีส์เรื่องนี้แน่ๆเลยนะคะ ยังไงใครที่เป็นติ่งซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาดเรื่องนี้นะ อีกทั้งเพื่อนๆสามารถหาดูได้ใน Netflix แล้วนะคะ วันนี้ติดซีรีส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ